ไปกำลังจะเป็นการแข่งขันเทคบอลชิงแชมป์โลกนะคะในประเภท คู่ชายนะคะ รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะคะ ไทยพบกับเดนมาร์กค่ะในเซตที่ 1 นะคะ ไทยเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนค่ะ น้องตุ้มเสิร์ฟมาเข้าหัวน้องตุ้มเปิดออกมาพี่สอชงยืนเตะเนี่ยเรียบร้อย เป็นแต้มของไทยไปนะคะ แต้มแรก อันนี้ไทยขึ้นนำไปก่อน 1-0 ค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตุ้มเสิร์ฟสวย เขาต้องดึงเข้ามาก่อนชงอกมาปาดซ้ายปาดเจิดนะคะปาดเจิด
ไปหนึ่ง
เรา2แล้วค่ะ 2-0 ค่ะ แต้มตอนนี้ไทยขึ้นนำไปที่ 2-0 ค่ะ
เฮ้ย
ลูกนี้เขาชงเข้าโต๊ะไปหน่อยนะคะปาดยากนะลูกนี้ เป็นแต้มของไทยค่ะแต้มตอนนี้ 0-3 ฮะ อันนี้ 8แล้วไม่ใช่เหรอ8แล้ว
ใช่นี่สุดท้ายละ
8แล้วค่ะใช่8แล้ว8แล้ว
นางก็เข้านั้นแล้วสี่แล้วอ่ะ
โอ้โหเสิร์ฟดีมาก ชงมาแก้หัวข้ามไปจับหนึ่ง สอชงตุ้ม
เออ
ฉลาดมากตรงนี้เพราะว่าเขายืนไกลนะคะ แล้วสายนั้นนะใครรู้ปะยูเครนเจออินเดีย ตอนนี้เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะคะเดนมาร์กเสิร์ฟแต่ตอนนี้อยู่ที่ 0-4 ค่ะ
มือไม้อ่อน
เขาเสิร์ฟดีไปสอเปิดได้ชงมาตุ้มทำอะไรยืนปาดไปเขาเปิดหนึ่ง ชงอกสองปาดซ้ายอีกแต่ว่าติดหัวตะข่ายออกไปเองนะคะเป็นแต้มของไทย
นี่อย่ายืนเฉยๆเอาบีบอยู่นี่ ที่ตึงที่ต้องแรง
6:30ลูกนี้เขาเสิร์ฟดีนะคะพี่ซอจะปล่อยให้เอ็ดบอลแต่มันไม่เอ็ดนะ เป็นแต้มของเดนมาร์กนะตีไข่แตกแล้ว 1-5 ค่ะโอ้เขาจับปุ๊บเขาเสิร์ฟเลยนะ
แต่มันยังรู้สึกไม่ดีโอ้
ได้บอลมาเขา
ย เจอพี่ผม
จับแล้วเสิร์ฟเลย ต้องระวังนะคะลูกนี้
ทำไมอ่ะมันไม่ได้แข่งแล้วนี่วันนี้
เขาเสิร์ฟดี เร็ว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 
เฮ้ย
เตะข้อข้ามมาเขาจับหนึ่งชงซ้ายโอ้โหชงข้ามไปเป็นแต้มของไทยนะคะ
เท้าโดนไปไหนถูโดนไปไหน
โดน เตะข้อค่ะเตะข้อเรียกเตะข้อ
แกล้งเขา
ตอนนี้เป็นเสิร์ฟนะคะไทยเป็นฝ่ายเสิร์ฟมาแต้มอยู่ที่ 1-7 ค่ะ
ใช่ไหนอ่ะ ใส่กี่ก้อนอ่ะ
ลูกนี้มันโดนตะข่ายแล้วมันเด้งสองน้องปุ้มก็คือบอกปล่อยนะแต่ว่า มันเด้งแค่สองนะคะมันก็เลยรับไม่ทันนะไม่คิดว่ามัน
แข่งแล้ว
จะ ครูดเลยนะคะ
ไม่ได้แข่งแล้วไงก็กลับไปได้แล้วถ้า
เสิร์ฟดิ หัวข้ามไป ติดตะข่ายเป็นแต้มของไทยนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่8-2นะคะไทย 8 เดนมาร์ก 2 ค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
หยกก็กลับไปแช่น้ำแข็งก็ได้นะ
เสิร์ฟดีมากเสิร์ฟแบบลูกตกเท้าแล้วเปิดไม่ได้นะ แต้มตอนนี้อยู่ที่9-2นะคะพี่ซอเสิร์ฟเสิร์ฟบิดขวาไปออกไปนิดนึงนะคะ เสิร์ฟลูกแรกเสียไปต้องเสิร์ฟลูกที่2ค่ะ เนี่ยทุกคนสนามแบบพังแบบเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมคะเนี่ยตรงนี้สนามพังนะคะพี่สอจะวิ่งไปรับนะคะแต่ว่าขามันโดนสนามแล้วมันไปไม่ได้นะคะเลยต้องหยุดนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะประท้วงกันยังไงเขาก็บอกว่าแต้มมันตกแล้วแต่จริงๆแล้วน่าจะวิ่งทันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวต่อจิ๊กซอว์แป๊บหนึ่งนะคะ แต้มนี้เขาจะให้เล่นใหม่ไหมลูกนี้เล่นใหม่นะคะ แต่ว่า ฝั่งเดนมาร์กบอกว่ามันจะตกอยู่แล้วนะคะ ไปเสิร์ฟลูกที่1ใหม่นะคะ หัวข้ามมาตุ้มเปิดหลังเท้าพี่สอชงอกสวยมากโอ้ยล้นไปนิดนึงนะคะเป็นแต้มของเดนมาร์ก แต้มตอนนี้อยู่ที่3-9ค่ะเดนมาร์กจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ขาเขายาวมากเลยอ่ะอิจฉาขาเขาดิ double four นะคะเป็นแต้มของไทยนะคะตอนนี้ขึ้นนำไปที่3-10ค่ะเดนมาร์ก3ไทย10ค่ะ เสิร์ฟลูกแรกติดตะข่ายไปเองนะคะ เสิร์ฟลูกที่2ค่ะ ลูกนี้เตะติดหัวตะข่ายนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่10-4ค่ะ ถ้าชนะไปเจอใครครับยังไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าเป็นถ้าชนะอาจจะไปเจอคู่ระหว่างอินเดียกับยูเครนค่ะ ไป สวย เขาชงอกทำไงต่อ ไม่ถึงนะคะ มันอยู่ไกลเกินไปค่ะ ตอนนี้เป็น match point ของไทยแล้วนะคะแต้มตอนนี้4-11ค่ะ ถ้าเราได้ อันนี้ก็คือจะปิดเซตแรกไปนะคะ Match ball New second serve แบบนี้ใครจะรับได้คะ จบเซตที่1นะคะ ไทยเอาชนะเดนมาร์กไปได้ด้วยคะแนน 12 ต่อ เท่าไหร่วะ 4 ค่ะ มั้ง 4 หรือ 5นี่แหละจำไม่ได้ละ เท่าที่เห็นมีไลฟ์น้องปอบมุมหนึ่งสมาคมมุมหนึ่งเพจ PR มุมหนึ่ง ดีมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ ถ่ายหลายๆมุมค่ะจะได้เห็นกันหลายๆมุมนะคะ ของสมาคมก็อีกมุมหนึ่งนะคะ แล้วก็ของ PR ก็อีกมุมหนึ่งนะคะของหนูก็อีกมุมหนึ่งคนละมุมนะคะ นี่เพจสมาคมอยู่ตรงนู้นนะคะ
สมาคม
นี่
ภาคดีสมาคมภาคเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่หนูพากแบบแล้วแต่อารมณ์หนู
อันนี้ภาคเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้นักกีฬาภาค
ใช่นักกีฬาพากก็จะพากแบบแล้วแต่อารมณ์ค่ะ
อีสาน ภาคอีสาน
เขาถามนะว่าทำไมไม่พูดย้อหนูก็เลยบอกว่าอุ้ยถ้าพูดย้อเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง อ่ะเพจ PR อ๋อเพจ PR อยู่ตรงนี้นะคะตอนนี้เพจ PR อยู่ตรงนี้นะ ก็เพจพี่ต้นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นไงหลายมุมมากนักกีฬาเทคบอล มีทุกช่องมีทุกไลฟ์ ช่วยกันถ่ายเยอะๆชอบดูค่ะฮะ
กลางสนามก็คือ
ไม่ได้อะไร เพราะว่า เน็ตช่องไหนดีดูช่องนั้นได้ค่ะแล้วแต่สะดวกเลยค่ะ
เข้ารอบนี้เสร็จก็คือเข้ารอบสี่แล้ว
ใช่ สายโน้นไม่รู้ใครจะชนะ
ก็รอลุ้นแค่คู่สอง
ใช่ เขาบอกบราซิลโปแลนด์สนามหนึ่งมันมากค่ะอุ้ยอยากดูเลยอ่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
โปแลนด์อ๋อ
โปแลนด์ก็มาดีนะ
คู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะผู้ชายน่าดูนะคู่นี้เป็นอยู่สายบนค่ะคู่นี้ โอ้เซิร์ฟดี
เราจะให้แข่งใครอ่ะ
ไม่ค่ะไม่ เริ่มทำการแข่งขันในเซตที่2นะคะลูกแรกเราเตะได้แต้มไปก่อนค่ะ
ฮะ ถ้าเราจะได้แข่งใคร
ระหว่างอินเดียกับยูเครนค่ะ
อันไหนใคร
เนี่ยถ้าเราชนะก็รอเจอ
เอาแล้วเมื่อกี้คืออะไรบราซิลโปแลนด์
เป็นอีกสายหนึ่งข้างบนค่ะ
ไม่ใช่อันนี้เราสี่แล้ว อันนี้เราสี่ตอนนี้เราเสร็จที่เราสี่แล้วไง
ใช่ค่ะถ้า4ก็คือรอเจอระหว่าง
ใครอ่ะ
อินเดียกับยูเครนค่ะ
แล้วโปแลนด์กับนั่นอ่ะ
โปแลนด์ไปอีกสายหนึ่งสายข้างบนค่ะไม่ได้เกี่ยวกับเราแต่ว่าอันนี้เขาพูดให้ฟังไม่ใช่ จบคู่นี้ไทยแข่งกี่โมงคะทั้งชายและหญิงชายน่าจะหมดแล้วนะคะต่อไปจะเป็นคู่ผสมค่ะ 18:30 น.ค่ะ โอ้เสิร์ฟดีค่ะ
ใครเข้ารอบสี่แล้วไงตอนนี้
ลองเว่าย่อดูเว่าว่าได้หรอกทุกคนงงง โอ้เขาเสิร์ฟดีนะคะได้2แต้มเลยตอนนี้แต้มสกอร์ที่2เท่าค่ะ อินเดียดูแล้วมีทรงดีแต่อาจจะยังไม่เก่งต้องรอดูค่ะยังไม่แน่ใจแต่ว่าตอนแรกคือเราต้องชนะเดนมาร์กให้ได้ก่อนนะ ตอนนี้2เท่ากันนะคะ ตุ้มเสิร์ฟดีเขายังเปิดได้ชงมาโอ้แต่ว่าชงเข้ากลางโต๊ะแต่ก็ยังแก้ได้อีกตุ้มเปิด1 2ทำไงเตะ แต่บิดซ้ายเกินโดนตะข่าย น้องตุ้มคิดว่าได้แต้มนะคะ ลูกนี้เป็นแต้มของเดนมาร์กนะคะ สกอร์ตอนนี้เขานำนะคะ2-3ค่ะ
ลีลีโอ
เราสองค่ะ โอ้ติดกล้อง ลูกนี้ตุ้มเสิร์ฟดีมากเลยนะเสิร์ฟซ้ายแฉบๆนะคะ เป็นแต้มของไทยนะแต้มตอนนี้3 เท่าค่ะ กล้ามเนื้อนักกีฬาเราเปลี่ยนไปมากเลยค่ะ <laughs> เขาบอกกล้ามเนื้อนักกีฬาเปลี่ยนไปมากเลยค่ะ
เอาก็
เราเล่นวิทย์เอ้ยเล่นวิทย์
เรา แบบไงไม่ใช่
<laughs> พูดผิด
ก็เรามีสร้างมีเสริมสร้าง
เรามีนักเสริมสร้างนะคะ ตอนนี้เรามีนักเสริมสร้าง มี
เราเข้าฟิตเนส
นักกายภาพด้วยค่ะ แล้วก็มีทีมหมอนวดด้วยนะคะ ตอนนี้เราครบเลยนะคะ สมาคมรับรองเราทุกอย่างเลยค่ะ สาสะ ไอ โอ้ยคือว่าเตะ
คนตุ้ม
เขายืนถ่ายอยู่นานแล้ว ชายคู่เซอร์เบียมาไหมครับชายคู่เซอร์เบียไม่มานะคะ เมื่อกี้น้องตุ้มเตะโดนตะข่ายไปนะนิดเดียว แต้มตอนนี้อยู่ที่3-4ค่ะ โปแลนด์นำเซตแรก 11-14 โอ้โปแลนด์มาดีมากเลยเนี่ย สวย สิละแก้ตัวได้แก้ตัวได้
แก้ตัวได้
แต้มตอนนี้4 เท่านะคะ เดนมาร์กจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟอะ เดนมาร์กเสิร์ฟค่อนข้างเร็วนะคนโยนปุ๊บเสิร์ฟปั๊บเนี่ยเสิร์ฟดีมากเลย ลูกเมื่อกี้น้องตุ้มจะทำอย่างนี้นะครับฉลับฉลับนะคะ
แก้ตัวได้
แต่ว่ามันเมื่อกี้มันโดนหัวตะข่ายไปแต่ลูกนี้แก้ตัวไปได้นะคะแต้มตอนนี้อยู่ที่4-5ค่ะ โอ้เสิร์ฟดีมากโอ้ยเนี่ยเป็นอีกแล้ว เห็นไหมทุกคน
คือนะป่ะ
พื้นพังอีกแล้วต้องมาต่อจิ๊กซอว์อีกรอบนึงนะคะ คือเขาอ่ะจะทักท้วงว่ายังไงลูกเมื่อกี้เราก็น่าจะวิ่งไม่ทันแล้วของเขาก็เป็นเหมือนกันนะคะผมคิดว่านะดูจากท่าทางการชี้ของเขาคือเขาจะบอกว่าแต้มนี้อ่ะต้องให้เขาแต่จริงๆแล้วคือถ้าเราไม่เล่นต่อคือหยุดนะคะเราเคยมีประสบการณ์ที่
อย่างเงี้ยเขา
ปักกิ่งแล้วนะคะเพราะว่าเราถ้าเราวิ่งไปเล่นต่อปุ๊บเขาก็จะให้เราเล่นไปเราต้องหยุดเล่นนะเพื่อที่จะ เริ่มใหม่ มีประสบการณ์แล้วไงตอนปักกิ่งถ้าเราไม่เล่นต่อเขาถึงจะให้หยุดไงโอ้ อย่างนี้ก็ได้ ใช่เราไม่รู้ไงคะนาย ตอนนี้ต้องเสิร์ฟใหม่นะคะ ไม่รู้เสิร์ฟลูกไหนนะ เสิร์ฟลูกแรกเสียบเองนะคะ โอ้ยโปแลนด์ชนะบราซิลแล้วอะ เซตหนึ่งอะไอ้ที่ สนามโน้ต เมื่อกี้เป็นแต้มของไทยนะคะเสิร์ฟเสีย2แต้มตัวนี้ที่4-6ค่ะ ต้องระวังดีๆนะคะว่าเสิร์ฟฉลับฉลับโต๊ะนะคะ เอชบอลนะคะเอชบอลลูก2ค่ะเสิร์ฟลูกที่2ใหม่ค่ะ เฮ้ยอะไรนี่ มาแจกฟงแจกฟรีอะไรบล็อก ยังไงวะ
มาดีดีดี เล่นสองเกมพอ เล่นหลายเกม
ข้ามมาแล้วเขาข้ามมาแล้วปาดเสียเองนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะคะไทยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะแต้มตอนนี้อยู่ที่7-5นะคะ โปแลนด์ชนะบราซิลไปแล้ว อันนี้ดูทุกช่องเลยหรือเปล่าคะเนี่ยดู ทุกคนรู้หมดเลยอ่ะ ไม่หมายถึงว่าเขารู้ว่าแบบตอนนี้หมายถึงว่าดูทุกช่องเลยหรือเปล่าต่อ เขาน่าจะยอมรับนะว่าเขาน่าจะทำเสียหรือทำอะไรสักอย่าง เขาก็เลยแบบไม่เล่นต่อนะคะเป็นแต้มของไทยนะคะแต้มตอนนี้อยู่ที่5-8ค่ะ
เออสวย
สวย เขาชงอกมาเตะเฮ้ยโอ้โห ลูกนี้เตะแป๊กนะ แต่ว่าเตะไม่โดนนะคะเป็นแต้มของไทยนะแต้มตอนนี้อยู่ที่9-5ค่ะ เสิร์ฟลูกแรกติดตะข่ายไปนะคะ นี่นะคะ เบื้องหลังการพากย์ของต้นราชนาวีนะคะเดี๋ยวเอาคลิปให้ดูนะคะ พากย์อย่างนี้เลยนะ นี่นะ ไม้ที่เป็นต้นพากย์นอนอยู่นี่งงมาก เซตละเท่าไหร่คะเซตหนึ่ง12แต้มนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่10-5ค่ะ แข่งขันกัน2ใน3เซตนะคะเซตละ12คะแนนค่ะยกเว้นเซตที่3เท่าจะมีดิวนะคะ2แต้มห่างไปเรื่อยๆจนกว่าจะห่าง2นะคะแต่ถ้าเป็นเซตที่1กับเซตที่2จะไม่มีการดิวนะคะใครได้12ก่อนชนะเลย เห็นปะล่ะ11-5 11-5แต้มตอนนี้แต้มเดียวจะเกมนะคะเราขอแค่แต้มนี้แต้มเดียวค่ะจับหนึ่งชงสองสวยมาก รอเลยค่ะ ปิดเกมสวยมาก แอบแต่หยอดนะคะ ในที่สุดทุกคนก็จะถามว่าไม่มีลูกแต่หยอดแล้วนี่ไงสรศักดิ์จัดให้นะคะ จบเซตที่2ไปแล้วนะคะไทยชนะเดนมาร์กไป12-5 คะแนนค่ะสรุปผลการแข่งขันนะคะไทยเอาชนะเดนมาร์กไป2-0 เซตค่ะผ่าน